แป๊บเดียวเดี๋ยวกูมา
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็วันนี้อยู่กับผมเองในกเกมในทีวีและน้องมาครับ
เออสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราจะมาฟาร์มให้น้องมานะครับหรือทำอะไรบ้าง ก็ <laughs> ลาดไก่นะ ดูเหมือนว่าจะมีคนใช้บนไฟแย่งกันอะไรก็ไม่รู้มันอยู่ โอเคครับผลไฟเนี่ยกิน stamina โอ้ยอยากได้ โอ้โห ดากอนฟูสกิลซีผมก็อยากให้มันมีผลไฟตื่นนะที่จริงอ่ะ มีรีมานาโคตรเร็วรหัสกระจอกใช่ไหมโอเคครับจะฟาร์มน้องมาเรื่องกับเควสกอริลล่าแหละสิบห้าเลเวลโอเค อันนี้ฟาร์มเงิน น้องอุ้ยเฮ้ยยังโหดว่ะ นะครับ อ่ะโอเคเปลี่ยนได้นะ ผลไฟก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะผู้ชมกลางต่างหากเนาะ นะครับก็จะใส่โอเคโอเคมาลักตัว ลักตัวผมก็ฟาร์มอยู่ที่เกาะแบกว่าเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับคนที่ไม่มีอันเนี้ย เกียดวุดโอเคครับ ก็เรียบ ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ ก็สอบเสร็จไปที่เรียบร้อยสอบได้ที่สี่ของห้อง <laughs> ก็สอบได้ที่สี่ของดีใจนิดนึงอยู่นะคุณผู้ชม มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ครับใช้ผลไฟจะตาม โอ้ คุณเวลหนึ่งเลย โอเคครับ โอ้ผลไฟเข้าแรงสำหรับลิงเนี่ย ก็ ปึ๊บโอเค ลาดไก่ครับลาดไก่ครับผม ก็ผมจะรอให้เลเวลประมาณสามสิบห้าก่อนค่อยไปกับบาร์กี้ เอ๊ะ ยังไม่มีฮาคิก่อนนะน้องมาร์ค เพราะหนึ่งยังไม่มีฮาคิก่อนนะ ยังไม่มีฮาคิก่อนเลย เดี๋ยวผมจะซื้อมา อี พี สองเราจะมาเจอกันตอนที่ น้องมาอยู่เกาะน้ำแข็งแน่นอน นู่นครับนะเกาะน้ำแข็งนู่น
ตอนที่ผมกำลังจะไปหาพอสใช่ไหมครับ ผมก็เผลอบินไปที่เกาะน้ำแข็งครับ
อืมมั้ง เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน ยังไงก็คือเล่นด้วยกัน ก่อนดูนะโอ้ยเขาเล่นใช่ไหม อย่าด่านะน้องผมนะ เดี๋ยวน้องผมเสียใจพรุ่งนี้จะ อัดคลิปแกล้งน้องมาร์คแม่งเลย น้องมาร์คไม่น่าอะไรนะ ก็พรุ่งนี้น้องมาร์คก็น่าจะไม่อยู่นะคุณผู้ชม อ๋อลืมลืมอยู่อยู่อยู่ โอเคครับ อัพให้แบบนี้แม่งเลย เหมือนผมนะอัพให้เลยแบบนี้ ไว้เราค่อยต่อกันเนาะ คุณท่านผู้ชมโอ้โห แล้วมึงดูมานาทำไมไม่ใช่เยอะจังเฮ้ย R A N มั้ง R A เดี๋ยวก่อน แม่เขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะครับที่จริงอ่ะ เออเขาสอบได้ที่สามของห้อง ดู เฮ้ย แรนดอมฟุตมี ขี้เกียจอะไปขอผลละ โอเคพอเก็บเปลี่ยนเกาะใหม่ผมก็จะมาสุ่มผลนะคุณผู้ชมนะ จะมาสุ่มผลว่า หล่อเท่สุดหล่อเท่แล้วดูมานานทุกโอ้โหแค่หนึ่งร้อย stamina เยอะจังวะ กอริลล่าเอ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นบอสลิงมันเกิดไม่ใช่เหรอเดี๋ยวขอไปตีบอสลิงเลเวลยี่สิบก่อนนะผู้ชม เออ อืมไม่แน่ใจว่าคุณ ก็ ต้องเอาจริงๆนะเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นการอัปเดต part สามมาก็เขาบอกว่าใกล้มาแล้วนะผู้ชม ก็ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะผู้ชมผมเนี่ยตื่นเต้นไม่หยุดเลยเนาะโอเคทำเถอะเรื่องนั้นอะที่สำคัญก็ ฟาร์มให้น้องนี่แหละ โอเคโอ้โหเฮียโคตรเข้าแรง โอเค น้องกระจอกอุ้ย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 เชื่อมา ลืม
ไฟกูทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้โหอย่างเท่อย่าครับอย่าได้โปรดได้โปรด ผมจะเสร็จ quest อย่า โอเค ได้ได้ได้สามสามละ ตอนนี้เนาะก็ ใช้ผลมังกร no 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 กับ I am level สามสิบสามเอ้ยสามสิบสาม I am level สามสิบสามเอ้ย ทำไมโอ้ แม่งยากชิบหายไปฟาร์มกอริลลาต่อกัน ได้สามสิบห้าจะได้เปลี่ยนเกาะไหมเนาะ จะฟาร์มให้น้องมักด่วนๆเลยนะเอออัดคลิปไปเท่าไหร่มาสี่นาทีมั้ง นะครับไป ครับ ครับรีบเลยเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมนะ ฟาร์มเสร็จเลยนะผู้ชมนะบ๊ายบายเอ้ย โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงเกาะ บากี้
บังกิ้ง
บากี้ เป็นที่เรียบร้อยเลเวลสามสิบห้าครับผม มาง่ายๆได้ๆที่จริงไงก่อนนี้มันเลเวลสามสิบมันก็มาได้นะแต่ว่าคนโลเกียเขาจะชอบมักให้เลเวลประมาณเฮ้ยคิดหัวพูด โอเค โอเคครับตอน โอเคครับ ไอ้มาร์คไล่ตอนออกไปข้างนอกดิไอ้ยี่โหไม่โดน ฟาร์มถึงมารีห้าแล้ว มันง่ายดีนะ ผมไม่ค่อยสนใจ mastery เท่าไหร่นะผมสนใจแค่เวลนะผู้ชม โอ้โหไอ้เชี่ยโคตรเหล็กปูม โอ้ยเลเวลสามสิบหกแล้วทำไมไวจังวะ อัพนี่โอ้โหเลเวลเจ็ด รอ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  โคตรอุ้ยเลเวลเยอะ ใช้ดาบไอ้นี่มันกระจอกชิบหาย
กูก็อยากซื้อดาบใหม่นะ
อยากซื้อดาบใหม่ รอเลเวลสองร้อยไอ้ที่เดี๋ยวกูไปสอนหาดาบแชมพูดเองกูสอนเป็นเลย มา ตอนเลเวลสองร้อยแน่เลยกูฟ้าไม่มึงเลเวลสองร้อยเลย อืม อุ้ยไอ้เหี้ยเข้าแรงชิบหายเลยเนาะ เข้าโคตรแรงแต่ว่า skill นี้มันปิวอะ mastery เก้าขึ้นมาชิบหายเลย mastery อึด ปู แล้วสามสิบเจ็ดแล้วเนาะไปเกาะเพื่อนรักเหมือนเดิมครับ จะไปสุ่มผลนะ แค่ขอไม่ให้เขามาจัดการผม อึ๊บโอเคครับ ก็เออ ไม่เอาไม่อยากพูด โบดิเตอร์โอเคครับ สล็อปสามร้อย ผมขี้เกียจบินไปเอาก็ได้มั้ง อยากฟาร์มมีเคิร์ดเนื้อ อยาก ได้ แล้วสี่สิบห้าก็ผมก็จะไปฟาร์มตรงไหนเนาะแต่ว่าพี่เก็บก็ใกล้ จะกบแล้ว โอเคครับ เออเหี้ยจริงๆข้อมูลแม่งก็จะเต็มแม่งอัด Blox Fruits อี พี สองไม่ได้อีกเนี่ย นะครับไปตรงนู้นนะ ครับไป Let's go รู้จักเกาะดีเล่นมานานแล้วเนาะ ฟาร์มให้น้องมาเนี่ยมันยุ่งยากมากๆเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าผมเลเวลน้อยกว่าครับ
ไอ้เยอะกูเลเวลสามร้อยยี่สิบห้าไอ้มาร์คเลเวลสามสิบเจ็ดกระจอก แพ้ ไม่เอาไม่เอาไม่ด่าน้องตัวเองขี้เกียจ ก็ เราจะเจอกันโอ้ยเชี่ยจะลงพื้น กูแม่งไอ้เชี่ย
โดดโดดแล้วเด็ดโดดแล้วเด็ด
โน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 
โดดเด็ดเชื่อเขาได้
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเปิด พี พี ไว้กู set spawn point ก่อน ไม่ควรเลย โอ้ my god คนอยู่ก็เต็มเลยโอ้แปดนาทียี่สิบเก้าได้อยู่ เอ๊ะ
กูมาสุ่มผลเหรอ
เอ๊ะ หาเรื่องไอ้แมวแมว
นั่นมึงจะมามารับคิดเหรอหรือว่ามาสุ่มผลเนี่ย
โอ้ ได้ข้าวหัวฟรีๆโหอย่างเท่ กดตกน้ำตายแน่นอนเลย ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ค่าหัว อยากได้ skill โอ้โห ตายเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่อยากหัดคือมันชอบมีคนรังแกแล้วประมาณคนที่ดูเยอะกว่ามันชอบคนรังแกจำได้ไหมที่สุ่มสุ่มผลจุดจุดจุดผลได้ผลจุดจุดจุดอ่ะเออเคยไปส่องผมอ่ะมีคนดูเยอะมากเลยนะ สุ่มแม่งเลยไม่คิดอะไรนะผู้ชมนะไม่คิดอะไรสุ่มไปก็ไม่คิดอะไรน้องเนาะ เออสุ่มไปก็ไม่คิดอะไรเนาะไอ้มาร์ค เข้ามันก็ได้ผลกากาอยู่แล้วของมันเนาะ
ถ้าผลไรนะผลหนาม
คนนะ อยากได้เหรอได้ได้ได้เอาไปเอาไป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 โอเคเอาไป <laughs> มันนี่กากมากโอเคครับปฏิบัติการฟาร์มให้น้องมาร์คเดี๋ยวผมอ่ะก็จะจบไปเพียงเท่านี้มันได้เลยว่าน้อยนะที่จริงอ่ะ ก็มันไม่ค่อยมีเวลาเนาะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ บ๊ายบาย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  เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจับแกล้งไอ้มาร์คแม่งเลยไอ้มาร์คไอ้มาร์ครู้แล้วบ๊ายบาย